안녕하세요 เกาหลี Everyday ครับผมกลับมาแล้วนะครับผมในคลิปนี้นะครับช่วงนี้นะครับผมกระแสของซีรีส์เรื่องดังอย่าง Itaewon Class นะครับผมกำลังเรียกได้ว่าโด่งดังเป็นพลุแตกเลยนะครับผมหลายๆคนเฝ้ารอชมแบบทีละตอนเลยนะวันต่อวันเลยทีเดียวนะครับแต่บางคนก็อาจจะรอดูให้เขาเรียกว่าอะไรอะรอให้จบก่อนแล้วค่อยดูทีเดียวรวดเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับพูดถึงเรื่อง Itaewon Class นะครับผมในคลิปนี้นะครับจะเอาคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับซีรีส์เรื่องนี้มาพูดให้ฟังกันละกันนะครับผมก็เป็นคำที่ตัวเอกของเรื่องอย่างโจอีซอนะครับผมใช้เรียกพระเอกของเรานะครับผมอย่างพักแชรอยนะครับผมบ่อยๆนะนั่นคือคำว่าซาจังนิมนะครับผมซาจังนิมนะครับซาจังนิมในที่นี้นะครับผมถ้าแปลแบบในที่เขาแปลกันใน Netflix นะก็จะแปลว่าเถ้าแก่นะครับผมนะเถ้าแก่นะครับแต่ถ้าแปลแบบเขาเรียกว่าแปลตามตำราแล้วกันนะครับผมแปลตามตำราเนี่ยก็คือท่านประธานนะครับผมท่านประธานเจ้านายหัวหน้าอะไรประมาณนี้นะครับผมเป็นคำที่ลูกน้องเรียกเจ้านายเรียกหัวหน้าของเรานั่นเองนะครับซาจังนิมนะครับผมซาจังนิมนะครับก็คือเถ้าแก่นะครับผมเถ้าแก่ทีนี้มีคำหนึ่งครับผมมีคำหนึ่งที่แปลว่าท่านประธานเจ้านายอะไรอย่างนี้เหมือนกันนะครับผมนั่นก็คือคำว่าเฮจังนิมนะครับผมเฮจังนิมนะครับผมเฮจังนิมคำนี้เราจะได้ยินในเรื่อง Itaewon Class เช่นกันนะครับผมเป็นคำที่ลูกน้องเหล่าลูกน้องทั้งหลายจะใช้เรียกบอสของชังกากรุ๊ปนะครับผมชังแดฮีนะครับผมในเรื่องนะครับผมชังแดฮีก็คือเป็นประธานใหญ่สุดของชังกากรุ๊ปนะครับผมตัวชังแดฮีเนี่ยเเขาจะถูกเรียกว่าเฮจังนิมนะครับเฮจังนิมนะครับผมจะแตกต่างกับซาจังนิมนะครับผมที่ตัวอีซอนเนี่ยเรียกพักแชรอยทั้งสองคำนี้มันแปลว่าท่านประธานเหมือนกันนะครับผมนะไม่ต่างกันเลยนะครับผมแปลว่าท่านประธานเหมือนกันแต่จุดที่จะแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับผมนั่นก็คือคำว่าเฮจังนิมนะครับผมเฮจังนิมเนี่ยของท่านประธานชังกาเนี่ยจะถูกใช้เรียกบริษัทขนาดใหญ่เท่านั้นก็คือเป็น big boss ของบริษัทระดับยักษ์ใหญ่แน่นอนว่าอย่างในเรื่องเนี่ยชังกากรุ๊ปเป็นบริษัทอาหารอันดับหนึ่งใช่ไหมเพราะฉะนั้นเขาจะเรียกท่านประธานใหญ่สุดนะครับผมว่าเฮจังนิมนะครับเฮจังนิมแต่กลับกันในส่วนของร้านทันบัมเนี่ยเออถ้าเป็นบอสของร้านซึ่งเป็นร้านอาหารขนาดเล็กนะครับผมนะก็จะไม่เรียกว่าเฮจังนิมนะครับผมจะเรียกว่าซาจังนิมนะครับผมซาจังนิมนะอย่างที่ตัวเอกเรียกไปนะครับอันนี้ก็คือความแตกต่างกันของสองคำนี้นะครับผมระหว่างซาจังนิมกับเฮจังนิมนะครับผมขึ้นอยู่กับขนาดของธุรกิจนั่นเองนะครับผมจะเล็กหรือจะใหญ่นะครับถ้าเป็นขนาดเล็กก็ใช้ซาจังนิมนะครับผมเรียกประมาณว่าเถ้าแก่อะไรประมาณนี้นะครับเหมือนในซีรีส์นะครับแต่ถ้าเป็นธุรกิจขนาดใหญ่ก็จะเป็นเฮจังนิมนะครับผมเฮจังนิมก็คือเป็นแบบท่านประธานครับอะไรอย่างนี้เลยนะครับผมซึ่งหลายๆครั้งนะครับผมเราอาจจะเวลาเรียกคนเจ้าของร้านในร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ยครับผมเราอาจจะได้ยินเขาเรียกว่าอาจอชี่ นะครับผม 아저씨 นะครับผมนะหรืออาจุมาอะไรอย่างนี้นะครับผมถ้าอาจอชีก็คือเป็นแบบคุณลุงอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคุณลุงนะครับผมแบบเจ้าของร้านเป็นคุณลุงนะครับผมแต่ถ้าเป็นแบบอาจุมานะครับผมก็คือเป็นคุณป้านะครับผมถ้าเจ้าของร้านเป็นแบบผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยอาจุมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าคำว่าอาจุมาก็หลังๆก็อาจจะไม่ค่อยได้ยินสักเท่าไหร่นะครับผมนะมันเป็นคำเรียกที่ค่อนข้างจะแบบเหมือนเราไปเรียกเขาว่าป้าป้าป้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมมันอาจจะแบบทำให้ผู้ฟังอาจจะไม่ค่อยสบอารมณ์สักเท่าไหร่นะครับผมเขาอาจจะเรียกอาจุมาแทนว่าอีโมนะครับผมอีโมนะครับอีโมในที่นี้ก็คือ soft ลงมานิดนึงเป็นประมาณว่าเป็นคุณน้าอะไรประมาณนี้นะครับผมเป็นคุณน้านะครับผมดูอายุแบบ soft ๆลงหน่อยนะครับผมเป็นคุณน้านะอีโมนะครับผมอีโมนะครับแต่ว่าถ้าจะแบบเอาให้ safe safe หน่อยเลยนะก็คือไม่ต้องไปเรียกหรอกครับอาจาชีอาจุมาอะไรเงี้ยครับผมก็เรียกทั่วๆไปนะชอกิโยนะครับผมชอกิโยนะครับผมชอกิโยก็คือแบบทางนี้ครับอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมแบบทางนี้ครับนะครับผมเป็นการเรียกแบบเขาเรียกความสนใจประมาณนี้นะครับผมนะชอกิโยนะครับหรือถ้าจะเอาแบบในซีรีส์เลยก็ได้นะครับผมเรียกซาจังนิมก็ได้นะครับผมเราไปร้านอาหารเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเหมือนเหมือนไปทันบัมอย่างเงี้ยเราจะเรียกแบบเจ้าของร้านนะซาจังนิมอะไรอย่างงี้นะครับผมก็ได้นะครับผมนะอันนี้ก็เป็นในเรื่องของคำที่เกี่ยวข้องกับในเรื่อง Itaewon Class นะครับผมเอามาเทียบเคียงให้ดูกันนะครับผมหลายคนอาจจะงงว่าเอ๊ะทำไมเขาเรียกซาจังนิมนะเรียกซาจังนิมบ้างเรียกเฮจังนิมบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมอันนี้เอามาบอกให้ฟังกันในคลิปนี้นะครับผมก็น่าจะหายสงสัยกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผมถ้าที่ชอบยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมทุกคนที่อยู่ทั้ง Facebook และ YouTube เลยนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์เพจกด See First นะครับผม YouTube กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับเวลาลงคลิปจะได้ไม่พลาดนั่นเองนะครับช่วงนี้จะพยายามทำคลิปออกมาบ่อยๆเลยนะครับผมยังไงฝากติดตามชมด้วยละกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ไปก่อนครับผมอยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรในเกาหลีคอมเมนต์มาละกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะผมทาอุเมะบายโยสวัสดีครับอันยอง